ช่วง เมาส์เอ็กซ์เพรส
ในการที่จะทำ Twelve Complex ออกมาเนี่ยจะเป็น product เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรูปร่างดังนั้น มีการวิจัยด้วยมีการนำไปให้ผู้ใช้จริงทดสอบถึง หนึ่งร้อย คนนะคะจะต้อง test เองแล้วก็ต้องได้ผลจริงนะคะถึงจะออกมาเป็นสินค้าให้กับลูกค้า ดังนั้นในเรื่องของการที่จะใส่ยาตัวที่เป็นอันตรายกับร่างกาย หรือทำให้มี yoyo effect เนี่ยในเรื่องของการดูแลรูปร่างของ Twelve Complex นี้ลืมไปได้เลยค่ะ หลักการของ Twelve Complex นะคะเราเน้นในเรื่องของการ burn ค่ะเพราะเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น หรือว่าเรากินอาหารที่มากขึ้นน่ะการเผาผลาญในร่างกายของเราเราไม่มีการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้การเผาผลาญเนี่ยน้อยลงไป ดังนั้น Twelve Complex จะเน้นในเรื่องของการ burn นั่นคือการเผาผลาญทำให้ไขมันของเราต่างๆเนี่ยออกไปโดยที่เราไม่ได้ซูบซีดหรือว่าดูไม่เหี่ยว ดูไม่เหมือนคนที่อดอาหารมานะคะ ในการเผาผลาญนะคะเราได้นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศซึ่งมาจากธรรมชาติเนี่ยหลักๆเลยนะคะมีอยู่ ห้า ตัวด้วยกัน เป็นตัวที่แปลกใหม่และไม่เคยเจอในสินค้าลดน้ำหนัก หรือว่าสินค้าที่ดูแลรูปร่างจากผลิตภัณฑ์ใดๆเลย ตัวแรกที่เราชูเลยนะคะคือตัวบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้สามารถดีท็อกซ์นะคะสิ่งที่เรากินเข้าไปอย่างพวกไขมันหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่ไม่จำเป็นนะคะออกมาจากร่างกายได้แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญมากยิ่งขึ้นค่ะตัวเดลิเนออนนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกไขมันข้างตับ เพราะว่าตับค่ะมีส่วนสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีไขมันสะสม หรือว่าร่างกายของเราอ้วนได้เพราะว่าตับมีหน้าที่ในการย่อยไขมันนั่นเองที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีตัวนี้มาอยู่แล้วอเมริกาก็ใช้ตัวนี้ค่ะเราเนี่ยรู้สึกว่านวัตกรรมตัวนี้มันมันมันได้ผลกับการลดน้ำหนัก แล้วก็มาจากธรรมชาติด้วยจุ๋ยก็เลยนำเข้าตัวนี้มานะคะตัวสาหร่ายเคลฟ์นะคะ ตัว Green Coffee Bean นะคะแล้วก็ตัว Raspberry นะคะทั้ง สาม ตัวนี้ค่ะก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญและในการดีท็อกซ์สิ่งที่ไม่จำเป็นของร่างกายที่จะทำให้ร่างกายเราเกิดความอ้วนเนี่ยออกจากร่างกายได้ ซึ่งจะสามารถทำงานได้ในตอนที่เรากินในช่วงของมื้อเย็นนะคะแล้วก็จะสามารถทำงานในตอนที่เรานอน แล้วพอตื่นเช้ามาเราก็จะขับถ่ายเป็นปกติ ข้อเด่นของ Twelve Complex คือไม่ต้องอดอาหารเลยสักมื้อค่ะสารประกอบต่างๆของ Twelve Complex ค่ะเราจะไม่ได้ใส่ตัวยานะคะที่จะกดประสาทว่าเราว่าเราไม่อยากกินอาหาร เพราะว่าอยากให้ร่างกายเนี่ยทำงานเหมือนเป็นปกติที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวัน และจะได้จำกัดในเรื่องของการ yoyo effect เข้าไป คือ Twelve Complex สบายใจได้เลยค่ะ เรื่องนี้ไม่โยโย่แน่นอนค่ะ วิธีรับประทาน Twelve Complex ไม่ยากเลยค่ะ ลืมไปได้เลยนะคะกับคนที่ต้องกินตัวก่อนอาหารบ้าง หรือว่าต้องกินหลาย ๆ เม็ดนะคะต่อวัน Twelve Complex กินแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะคะในช่วงของอาหารเย็นนะคะกินพอมื้ออาหารก็ได้ หรือว่าจะหลังมื้ออาหารหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าตามข้างกล่องที่เราแนะนำเนี่ยคือพอมื้ออาหารที่เป็นอาหารเย็นเพราะอะไร เพราะว่าในช่วงตอนกลางคืนนะคะร่างกายก็จะทำงานกับกระบวนการของตัววัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปถ้า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยตื่นมาอย่างที่บอกค่ะว่าสามารถที่จะขับถ่ายเป็นปกติเลยนะคะหน้าท้องก็จะแฟบในการที่เรากินเม็ดแรกค่ะก็จะสามารถรู้สึกได้ทันทีเลยค่ะแล้วก็ สิบสอง วันค่ะก็จะเห็นผลเลยว่าร่างกายเนี่ยเริ่มมี สัดส่วนที่เริ่มลดลงน้ำหนักเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สิบสอง สัปดาห์ สัดส่วนต่างๆไขมันส่วนเกินต่างๆ สิบสอง จุดทั่วร่างกายก็ลดลงไปค่ะก็จะสามารถทำให้เห็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดูกระชับสัดส่วนของเราดูสวยงามค่ะ จริงๆแล้วจุว่าสาวๆแล้วก็หนุ่มๆสมัยนี้ดูแลตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะมีหุ่นสวยกระชับเพียวนะคะก็ฝากด้วยละกันค่ะ Twelve Complex ยืนยันจากตรงนี้ค่ะว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ไม่มียาที่เป็นยาที่อันตรายสำหรับการช่วยในลดความอ้วนนะคะซึ่งเป็นยากดประสาทหรือว่ายาที่ทำให้เราเกิดอาการ yoyo effect ไม่มีอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานเกี่ยวกับ Twelve Complex แล้วก็ร่างกายเนี่ยมันจะต้องประสานกันถ้าเรามีการควบคู่กันไปด้วยสำหรับการ ควบคุมอาหารนะคะแล้วก็ออกกำลังกายซึ่งออกกำลังกายเนี่ยนิดหน่อยต่อวันค่ะถ้าเกิดใครที่มีบันไดอยู่ที่ทำงานก็อาจจะขึ้นบันไดนะคะใครที่ไม่ค่อยเดินก็เพิ่มการเดินไม่ขึ้นลิฟต์บ้างนะคะหรือว่าออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็จะสามารถช่วยให้การรับประทาน Twelve Complex นี้ได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการที่จะทำให้ Twelve Complex มีประสิทธิภาพสำหรับลูกค้าที่รับประทานเข้าไปค่ะ สามารถที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมทาง Facebook ไอ จี ของ Twelve Complex เพื่อที่เราจะมีข้อมูลสำหรับลูกค้าที่ต้องการลดน้ำหนักจริงๆนะคะแล้วก็โชคดีมากๆเลยค่ะตอนนี้ใจดีค่ะในช่วงของแบรนด์โปรโมชั่นก็จะมี Twelve Complex ที่อยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะถึงสองแผงด้วยกันแล้วเราก็แถมค่ะอีกหนึ่งแผงนะคะซึ่งจะอยู่ข้างหลังสามารถที่จะกินได้เกือบเดือนเลยนั่นคือสามอาทิตย์นะคะสามารถรับประทานได้เลยต่อเนื่องยาวนานเลยค่ะ